เออวันนี้พระมหาเทวีเจ้ามาทำอะไรคะ
ก็นี่ไงคะ แงะค่ะ
แงะ แงะอะไรคะ
แงะเล็บ แงะเล็บขบ
โอ้แงะแล้วค่ะ โอ้โหช่างรุม ช่างรุมค่ะ สวยมาก
มันไม่สวยไม่สวยก็ดูเอาก็แล้วกันนะคะ
เออก็คือไม่ใช้ร้านร่วมกับใครค่ะไม่ใช้ร้านร่วมกับใครนะคะ
ปิดร้านค่ะคนเดียวค่ะ
คนเดียวสวยค่ะ
สวยไม่สวยดูเอาเองก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ตายแล้ว
มาสิคะใครอยากจะมาร้านเนี้ยค่ะ
อย่าถีบน้องเขานะคะ
ไม่ค่ะ น้องน้องก็บอกว่าคุณพี่คะ นี่หนังเท้าหรือหนัง
สวยค่ะวันนี้เลือกเล็บสีอะไรคะ
วันนี้ว่าจะทาสีแดงอะค่ะ
สีแดงหนอให้เบาๆดูเป็นธรรมชาติ
อื ม ใช่ค่ะ
ดูเข้ากับลุคที่แบบว่าใสๆน่ารักน่ารักค่ะ
ใสใส ใสใสน่ารักน่ารัก
โอเคนะคะ
โอเค อ๋อ ฝากค่ะ acting ถ่ายค่ะ